สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับตัวนี้จะเป็นโมจีนนะฮะจากค่าย Super Nova นะครับ01 XXXG-01S นะครับผม ยังไงดีตัวนี้นาตาคุ แต่ว่าเป็นนาตาคุเวอร์ชั่น สีฟ้า เพราะว่านาตาคุมันจะมีเวอร์ชั่นสีเขียวที่ออกมาก่อนหน้านั้นตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่ ตัวนี้มันเป็นของ restock นะครับ แล้วโดยส่วนตัวนะครับก็เล็งๆไว้อยู่แหละแต่ว่ากำลังเล็งไว้ว่าจะเอาสีเขียวหรือจะเอาสีฟ้าดี ก็สรุป restock มาก็เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดมาก ตัวนี้ ราคา 1,090 บาทนะครับกล่องนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็แน่นอนที่ซื้อเพราะว่าคงเป็น option ที่เป็น ตัวหัวมังกร อย่างนี้มันน่าจะมีรูปด้านข้างนี่ ก็จะมีทั้งหอกนะครับแล้วก็โล่ นี่ Cold Arm กับ Laser Arm นะฮะ แล้วก็ตัวมังกรก็เอามาติดที่แขนได้ทั้งสองข้างนะครับ ตัวมังกรก็คือ Multi Function Head นะฮะที่เขาเขียนตามนี้ นี่ ก็ด้านข้าง นี่ Supernova ก็ตรงนี้จะเป็น action ในการใช้อุปกรณ์ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นภาษาจีนอย่างนี้ซีรีส์ I believe your love I believe your dream นะฮะ โมไค Master Grade Model Supernova 01 XXXG-01S นะฮะอ่ะเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า สำหรับไอ้ตรงรอยขาดนี่ไม่ต้องตกใจ <laughs> ไม่ได้มาจากทางร้านนะ ผม ตอนนั้น preview ทำ preview ใน Facebook นะครับ แกะกล่องนะแล้วก็ แกะแรงไปหน่อยขาดเลยซึ่ง กล่องมันก็ค่อนข้างจะบางนะตรงนี้ มันเป็นกระดาษอาร์ต ด้านกระดาษอาร์ตด้าน แกะลำบาก อ่ะได้แล้ว นี่ก็คือแผงนะฮะในกล่องตามนี้เยอะอยู่นะเยอะมากนะครับสำหรับตัวของค่าย Supernova ก็ Supernova ผมก็เคยต่อของแซนล็อกไปแล้วนะครับคลิป2ปีได้นะฮะตามไปดูกันได้นะอ่ะนี่ถุงที่1นะครับ ถุงที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ถุงแล้วก็ มีพวกนี้ที่เป็นฐานนะฮะ น่าจะไว้ ตั้งกับหัวมังกรมั้งนี่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ ดีคอน้ำ เยอะ ไม่ติดมั้ง <laughs> คงไม่น่าจะติดนะฮะ ไม่น่าจะมีเวลาอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ นี่ คู่มือสวยนะ คงไม่เหมือนดาบันนี่มันไม่ให้คู่มือแล้วนะฮะต้องตามไปปริ้นเอาเองด้วยนะฮะถ้าบางร้านเขาไม่มีปริ้นมาให้เราก็ต้องดาวน์โหลดปริ้นมาเองอันนี้คู่มือนะครับนาตาคุ ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวฐานที่เขาสกรีนมาแล้วก็ เป็นสกรีนเงาด้วยนะ นี่ ฐานก็เป็นแบบ ยังไงเหมือนของทาง Metal Build นะฮะคู่มืออันนี้หน้าอันนี้หลังนะครับ เปิดดูคู่มือเลยนะฮะนี่จำนวนแผง แล้วก็ขั้นตอนการต่อ แขนขาลำตัว โอ้ต่อง่ายจังอะจบแล้วเหรอ เอ้ยมีแค่นี้เหรอ อันนี้ติดดีคอ นี่ part อาวุธ เอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมันมีไม่กี่หน้าเองนะ มีกี่หน้าเองเนี่ย14หน้าก็คือถ้านับตามนี้นะ อันนี้คือ part ที่มันต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยนะสวยเลยสวยเลยสวยเลย นี่14 15เหรอมันนับยังไงของมันเนี่ย อ๋อมันนับนี่หน้านี้หนึ่งมันไม่นับข้างหน้าหนึ่งมันนับตรงนี้หนึ่ง ฉะนั้นในการต่อมันมีไม่กี่หน้าเองเหรอเฮ้ยทำไมมันน้อยจังอะ เฮ้ย น้อยมากนะ backpack ต่อแค่นี้เหรอ backpack part อาวุธ ต่อแค่นี้เหรอ แล้วก็ตรงหัวมังกรต่อแค่นี้เหรอ เฮ้ย น้อยอ่ะ ตัวนี้มันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอทั้งที่แผงมันเยอะเดี๋ยวเรามาดูแผงดีกว่า สำหรับแผงนะครับก็อยากจะให้ชู <laughs> แจ็คพอตเลยนะแผง A เลยนะครับ part ชิ้นสีเหลือง อันอื่นไม่ต้องไปดูดูอันนี้นี่ แจ็คพอตเลยครับเขาเบี้ยวเขาบินโอ้โหแล้วดันมาเป็นชิ้นเขาด้วยนะคือพอผมเจอตรงนี้ปุ๊บผมก็สำรวจเลยนะว่ามันมีชิ้นอื่นอีกไหมปรากฏว่าอยู่รอดปลอดภัยกันหมดนะครับ ยกเว้นชิ้นเขาอันนี้ หนักใจเลยแล้วมันดันเป็นจุด เด่นด้วยอ่ะมันเป็นเขาอ่ะนะฮะ ก็แนะนำอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครที่ซื้อที่ร้านนะครับ ก็ ขอเปิดกล่องแล้วก็เช็คแผงก่อนนะครับ นอกจากว่าจะดูว่าชิ้นส่วนมันหลุดหรือเปล่า ชิ้นส่วนมันหายหรือเปล่า ดูด้วยว่าเขาบิ่นหรือเปล่า นะฮะ เจ็บใจครับ บอกเลยครับว่าเจ็บใจครับ เจ็บใจมากๆนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ลวดลายก็ถือว่าดีนะครับ ตัดเส้นก็คงมันแน่นอนนะฮะ เศร้า ต่อมาอยากให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้คือประทับใจนะครับ บอกเลยว่าประทับใจนะครับ ในส่วนของฐาน Action Base นะครับ ที่เป็นเงามาเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสกรีนนะครับ สกรีนสวยมากนะครับ คืออยากจะให้เห็นของจริงนะฮะ สกรีนคำว่านาตาคุนะครับ พร้อมกับตัวหุ่นนะครับ ตัวภาพนี่มันจะสกรีนเป็นสีม่วงด้วยนะ ใช่ไหม นี่ สวยมากนะครับ สวยเลย อันนี้สวยเลยนะครับ ตัวฐานนะ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับ ตัวเสาค้ำนะครับ อีก2แผงนะ อยู่รอดปลอดภัย อันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ แผง J จะเป็น part ชิ้นโครงนะครับ ซึ่ง เป็นชิ้นโครงสีเงินนะครับ เป็นสีเงินเลยนะครับ ที่เขาฉีดมานะครับ part พวกนี้ก็แหลมนะฮะ นี่คือทิ่มแล้วเลือดออกแน่นอนนะครับ นี่ part ชิ้นโครง ต่อมาก็เป็น part ชิ้นโครงไหมชิ้นโครงข้อต่อนะนี่ตรงนี้เป็นข้อต่อเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น สีเทานะครับ แต่ว่าเป็นแบบเงาเงานะฮะ นี่ออกเป็น metallic หน่อยๆ ตามสไตล์พลาสติกของโมจีนนะครับ แต่ว่าพลาสติกถือว่าดีนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตรงมังกรตรงหัวมังกรนะฮะ นี่ก็เท้า ลวดลายก็ถือว่าให้มาครบนะครับ แล้วก็การฉีดพลาสติกถือว่าทำดีนะฮะ ยังไม่จบยังไม่เจอครีบนะฮะ ซึ่งลาย Super Nova เขาทำดีอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้เป็น part ใสสีเขียวนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวหอกนะครับ ก็มีหลุดมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือหลุดจากแผงแค่นี้นะครับ ไม่ถือว่าชิ้นส่วนเสียหายอะไร อันนี้ก็จะเป็นตัว PC นะครับ PC ของงานค่าย Super Nova ก็เป็น PC ก็จริงแต่ชิ้นมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนประกอบนี่มันจะต้องใช้แรงกดเยอะแค่ไหนนะฮะ อันนี้จะเป็นถุงข้อต่อนะ มันจะมีทั้งหมด 19 ชิ้นนะครับ มี 19 ชิ้นนะ นับดูแล้ว จะเป็นข้อต่อในส่วนของพวกตรงนี้แหละ นี่ เป็นข้อต่อตรงนี้สีขาวๆ 19 ชิ้น อันนี้แผง M นะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นโครงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของก้านหอกนะครับ 2 ชิ้นตรงนี้ ชิ้นโครงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแขนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้าอก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ประกบขานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวหอกนะ แผง H นะครับก็เป็นส่วนของตรงนี้เป็นโล่นะฮะแล้วก็จะเป็นโครงนะครับของตัวขานะครับ และตรงนี้จะเป็นกระโปรงนะครับทั้ง4ชิ้นกระโปรงหน้าหลังนะ แบ็คแพ็คนะครับแล้วก็ ตัวไอพ่นใช่ไหมตัวไอพ่น อันนี้แผง D นะครับเป็น2แผงเบิ้ลนะครับเป็น part ชิ้นสีขาว ก็เป็นในส่วนของเกราะขานะครับ ลวดลายนะฮะก็ถือว่ากรีดมาลึกเลยนะครับ ตรง part ชิ้นนี้ก็แหลมเลยนะครับ ทิ่มเลือดออกเช่นเดียวกันตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวขานะครับพวกนี้ขาหมดเลย นี่ ลวดลายก็กรีดมาให้ลึกนะครับอันนี้เบิ้ล2แผง แผง L อันนี้จะเป็น part มือนะฮะ part มือทั้งหมดเลยนี่ ก็จะมีทั้งแบบแยกนิ้วนะครับ แล้วก็มือกลางแล้วก็มือกำมาให้ แผง N นะครับพวกนี้จะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับที่จะเป็นในส่วนของ ถุงที่เป็นสีขาวเมื่อสักครู่นะที่มี19ชิ้นนะก็จะใช้กับตรงนี้เป็นข้อต่อทั้งหมด แผง B นะครับ part ชิ้นสีแดงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เป็นเท้าเนาะหน้าอกนะครับ แล้วก็ตัวเท้าอีกชิ้นเดียวกันนะ เป็น part ชิ้นสีแดงก็รูปทรงแปลกๆหน่อยนะฮะรูปทรงมาเป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็นแผงแบบเต็มเต็มแผง ต่อมาแผง C นะครับรูปทรงก็แบบนี้เหมือนกันนะเป็น part ชิ้นแขนขานะครับตรงกลางจะเป็นในส่วนของหัวนะฮะ นี่ชิ้นปาก แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นหัวเหมือนกันนะเป็นหัวนะครับ อันนี้เป็นต้นขานะครับ พวกนี้ก็คือแขน ก็ให้รายละเอียดมาล่องลายลึกเหมือนเดิมนะ ตัดเส้นแล้วมันจะดูดีแน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นแผง E นะครับก็คือจะเป็น E 2อันแหละแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ปั๊มมาว่าเป็น E ไงครึ่งนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้จะเป็น part ชิ้นสีฟ้านะครับทีเนี้ย จากที่ดูคู่มือเมื่อตอนต้นคลิปเราจะเห็นว่าคู่มือมันก็ไม่ได้เยอะนี่แต่ทำไมแผงมันเยอะอันนี้คือคำตอบหนึ่งนะฮะคือเขาเบิ้ลแผง และเบิ้ลสีนะครับก็คือมี2สีตามนี้นี่ เป็นแผงเดียวกันแต่ว่าเบิ้ลสีมานะครับเฉพาะอย่างนี้กันเดียวก็4แผงแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็น Blue Version นะครับก็คือ เราจะต้องเลือกนะครับในส่วนของ part พวกนี้เอาไปประกบกันก็เหมือนกับตัวที่ผมทำของ Wing Gundam นะครับค่ายเดียวกัน Supernova นะครับเมื่อ2เดือนก่อนนะประมาณนี้ เนี่ยแค่อย่างเงี้ยก็ซ้ำกันนะ4แผง ต่อมาจะเป็นแผง G นะครับก็จะเป็นเบิ้ลอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันคือแผงเดียวกันแต่ว่าคนละสีนะครับ เป็นคนละสีเลย ก็เป็นส่วนของชิ้นเกราะนะครับเป็นชิ้นเกราะทั้งตัว ถ้าตรงกลางนี้เราก็จะเห็นเลยว่ามันคือในส่วนของช่วงลำตัวนะครับ เป็นแพ็คด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ชิ้นเอว ก็เลือกสีในการที่จะประกอบหุ่น อย่างเนี้ยมันก็คือสามารถสลับ part ชิ้นส่วนไปมาได้แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้จะขออิงตามคู่มือก่อน ในการประกอบนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะ ถ้าดูแล้วอยากจะแตกต่างอาจจะ ประกบ ที่มันไม่เหมือนตามคู่มือนะครับอ่ะนี่ก็ถือว่าเบิ้ลมาอีก2แล้วเห็นไหม ส่วนอันนี้แผงอะไรเนี่ยแผง F นะครับ ก็คือเบิ้ลมา4นะครับแยกมาอย่างละ2สีนะครับ นี่คือเบิ้ลมาเลยอย่างละสี เฉพาะอย่างเนี้ยก็4แผงละที่เบิ้ลมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวหัวมังกรแล้วก็ส่วนของหอก หอกถ้าตามในคู่มืออ่ะมันต้องใช้สีนี้ นะครับ ต้องใช้สีนี้ แต่ถ้าใช้สีนี้มันจะดีกว่าไหม ก็แล้วแต่เลือกนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะฮะพวกนี้แหลมมากนะครับ ต้องระวังแต่ว่าโชคดีที่ มันแกะออกมาแล้วมันไม่เบี้ยวเหมือนชิ้นเขา <laughs> เศร้าเศร้ามากโอเคหมดแล้วตามนี้อ้าวยังไม่หมดเดี๋ยวมาดูดีคอน้ำเดี๋ยวหยิบตรงนี้เลย นี่ ดีคอน้ำซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่มีเวลาอีกเช่นเคยนะที่จะไปติดดีคอน้ำแต่ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้ามีเวลาเพิ่มนะครับหรือถ้ามันไม่มีคิวต่อตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวได้ติดแน่นอน โอเคครับสำหรับแผงทั้งหมดนะครับของตัว Nataku Blue Version นะครับ28แผงนะครับแต่ว่าอย่างที่ได้โชว์ไปก็คือมันจะมีพวก ซ้ำๆแล้วก็สลับสีนะครับตามนี้และช้ำใจที่สุดช้ำใจจริงๆนะครับ ก็คือในส่วนของชิ้นเขา คือแบบทำใจไม่ได้อะยังไงมันก็ทำใจไม่ได้นะครับ อาจจะแก้ไขเองอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยว มันจะเสียเวลาไง ก็คิดว่าทำได้แหละนะครับ ก็คงเดี๋ยวต้องดัดมันนิดนึงนะฮะ น่าเสียดายตรงที่ มันดันเป็น จุดเด่นเลยนี่ไงมันเป็นจุดเด่นเนี่ย คือชิ้นเขาเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนที่ ต้องระวังอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะฮะ ไม่เคยเจอที่มันบินขนาดนี้มาก่อนนะ บินแบบ อยากจะร้องไห้อะ <laughs> โอเคก็อย่างที่บอกคือประทับใจในส่วนของตัวฐานซะมากกว่านะครับ ตัวฐานนี่ประทับใจเลยนะครับ ทำมาดีมากนะฮะ แล้วก็ ที่ไม่ได้พูดถึงไปก็คือไอ้ตรงพวกเสาค้ำตรงนี้นะครับ เสาค้ำตรงนี้แล้วก็มีตัวฐานมาให้ นะครับ สำหรับการประกอบคิดว่าคงใช้เวลาประกอบนานอยู่แหละถึงแม้ว่าในคู่มือมันจะมีให้ประกอบน้อยก็ตามนะครับ แล้วก็เรายัง create ได้นะเรื่องของสีนะครับว่าเราจะใช้สีอะไรซึ่ง มันจะแยกเป็น2พื้นฐานก็คือตัว ฟ้ากับขาวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ตรงตามคู่มือแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าว่า ทำสีที่มันไม่ตรงตามคู่มือแล้วมันสวยกว่าเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับที่แน่ๆแผงเหลือเพียบเลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ นาตาคุค่าย Super Nova นะครับกล่องนี้นะฮะแผงทั้งหมดนี้เลยนะครับได้มา 1,000 กับ 90 บาทนะครับของอันนี้เป็นล็อตรีนะฮะ ก็มันมีประมาณ2ปีแล้วมั้งไอตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เพิ่งจะได้มีโอกาสซื้อแล้วก็เอามาต่อเอามารีวิวแล้วก็เจอแจ็คพอต โอเคก็ยังถือว่าเป็นงานจีนนะก็ต้องทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่าจะต้องเจออะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะคร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เขาบิน ต้อนรับปีใหม่เลยแจ็คพอต